ไปแล้ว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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ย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  เอาเอา เอา โอ้โหนักเลง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 เอ้ย
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผม ไอ้ยะ กินแล้วกินแล้วเอาเอาเฮ้ย ผู้ใดมาเฮ็ดนมเฮียอยู่นี่ครับ เจ้าของนะครับผมเฮ็ดเฮียนะครับ เอ้ยเนาะ ใส่ถุงให้กินอย่างดีโยนทิ้งโอ้ยเนาะ คุณนะโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บโอ้แซ่บแฮง มือหน่อยเพิ่นเพื่อนนะ เก่งแฮง เก่งมากเก่งมากเก่ง เออ โอเค ไป หมดแล้ว ฟอร์มแล่นเหรียญเนี่ยมันไปแล่นเหรียญต่อไป เออ อุ้ยเอ้ยตัวตัว แปดแปดแปดเลยมั้ย โอ้ยเนาะ สิไปใส่ต่อครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมสิแล่นเหรียญอยู่นี่ไหมครับ แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ครับผม เขาเรียกตรวจบ้าน ตรวจบ้านตรวจนี่ก่อนเฮ้ยเนาะเข้าทางเข้าทาง เอ้าเอ้า เช็ครถใส่ก่อน เฮ้ยอหย่างน้อพ่อนี่ ไปไปทางบนไปทางบนมานี่เออไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย หาที่เล่นก่อนนะครับผมไปแล้วไปแล้ว เดินเดินสำรวจสำรวจ เฮ้ยเนาะ ไป ฮึบ ฮึบ เฮ้ยไปเล่นขี้เถ้า เฮ้ย ไปเฮ้ยไปแล้ว เพื่อนนะโอ้ยโยนเจ็บถือหัวปาดโยนแม่นวะ ไปแล้ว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  เฮ้อเฮ้อเอาเอาเอา หายังเล่นก่อนครับพ่อหายังเล่นก่อนเด้อครับ ไปได้อีกนะนะคุณนะโอ้เจอตัก ถังใหญ่แล้ว สระน้ำใหญ่ครับโอ้ ไปนะพี่ เอ้า โอ้โหเนาะ สำรวจเนาะพาพ่อสำรวจแล้วมัน พูดอ่ะ สำรวจบริเวณบ้านครับเอ้า เอ้า โอ้เดี๋ยวเปียกไม่เงี้ยแท้ เดินสำรวจเดินเล่นนะครับผม เอาเอา ไปแล้ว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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยคุณน่ะ เบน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 น้ำพุ่นน้ำพุ่น ไปวิ่งฝั่งนู้นเออไปไป ไปเฮ้ยเฮ้ย เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเอา เอาเอา เอ้ย ฮึบ เอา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  บ่ไปบ่ไปลูกมาทางพี่ ทางพี่เออ ไปไปทางพุ่นทางพุ่นเออ โอ้ยสำรวจไปสำรวจมากครับเอาเอา เอา มิ่งน้อยนักสำรวจ แม่นบ่ เอ้ย คุณนะ โอ้โห ฟินฟินมาก ฟินมากเลยครับ เอ้ยฟินมากเลยครับแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บครับแซ่บครับ เออเนาะ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ทำผิดตัวเอาเอา เอา เฮ้ยเนาะ แต่คนมันกำลังฟินฟินอยู่ โอ้ยเนาะ ด้วยนะ เอา ไปแล้ว เดินไปเดินมานะครับตรวจตาอ้อมบ้านนะครับผม ดูความปลอดภัยเห็นไหม ทำผิดแล้วทำผิดแล้ว เอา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  เล่นทั้งพี่ดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอา บอมเล่น พูดน่ะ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  เอ้ยเนาะเอาสะ สะ รถขุดนะครับรถขุดในตัวครับเฮ้ย เฮ้ย พูดน่ะ เอ้ยเนาะ เอาขุด ขุด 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 โอ้ย วันทูที่เอาโยน ขุดไปเรื่อยๆครับผมนิ่งบอก ซอยตาขุดครับ ซาขี้ดินก่อนจังหน่อย เฮ้ย ถอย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 ไปทางนี้ เออถอยไป เออเบิ่งท่าเพิ่น เล่นไปน้ำกินไปน้ำครับพ่อ ฟินฟินครับ พุ่นนะพุ่นนะ ระวังหลังเด้อระวังหลังเด้อนี่ ทำหน้าพร้อมเอา พุ่นน่ะ เอา พุ่นเสียงพร้อมเอ้ยม่วนครับม่วนม่วน มีเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวพร้อม คือแห้ง พุ่นน่ะ อือ เอาเอา มาแล้วมาแล้วอู้อู้ปลา ใจขี้ดินมอดพีเลยวะ คักขนาด พุ่นนะเอาเอา เอา พุ่นเบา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 ต่อไม่ต่อไม่ถอยถอย อย่าไปทางนั้น อึ๊บอึ๊บ ไปทางพุ่น เออ เอานอนแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วนอนแล้วก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับอุ้ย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  เอ้าเอ้า เอ้า โอ้โหนักเลงลิ ใจเย็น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  นักเลงแห้งเอ้าเอ้าเอ้าอุ้ยอุ้ย